ฉากนี้พบกับสุดยอดดาวตลกฉายาว่าดาวตลกโจ๊กหน้าโลงโด่งพิศดาร สู่ด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง นี่นะครับดาวตลกขวัญใจแม่ครัวและหลายสถานที่ฝากกันด้วยช่วยเชียร์และก็ช่วยกันชมกับลิเกแสงสว่างดาวร้ายคืนนี้ ศูนย์หกหนึ่ง สามเก้าหนึ่ง สี่เก้า สามเก้า ขอบคุณเจ้าภาพ
เช็ค
เสียจรัญสุขประเสริฐ
สวัสดีครับ สะ เฮ้ย สวัสดีท่านที่มาดูคุณน้องคุณหนูคุณนาคุณนายคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อแม่หญิงชายพี่น้องพวกเราให้สดใสอย่าได้โศกเศร้า อย่าซึมเศร้าให้พวกเราเริงร่ากราบคำนับและเจ้าภาพคืนนี้ให้ท่านมั่งมีเงินทองไหลมาคิดสิ่งไหนสมใจเถิดนาให้สุกุราก้าวหน้าร่ำรวยจะซื้อหวยก็ให้ถูกหวยอย่าเจ็บป่วยเงินทองเพลอปนให้พรให้พรแม่ครัวขอให้ทูลหัวมีผัวโจ๊กสักคน แม่ครัวที่หุงข้าวไปนั่งเมาตรงไหนหน้ามนหรือเจ้าเมาเสียจนไม่รู้ว่าคนเป็นโจ๊กรักใคร ถึงจะมัวแม่ครัวจะเมาก็ยังรักเจ้าเสียจนหมดใจเรื่องกับข้าวแม่คุณเนื้อใครผมจึงข้างใครรักใครแม่ครัวผัวแกมีจะหาว่าผมรองมั่วจบก่อนแม่ครัวประเดี๋ยวผัวแกมา ชะ
นี่นะครับพี่น้องดาวตลกมาแรงแซงทางโค้งโด่งพิศดาร ศิษย์เอกของอาจารย์ปอปากวายครับท่าน
ไม่ลองนอกลู่ บอกให้รู้เลยละ รับบท เป็นมหาดเล็ก ไม่ลองนอกลู่นี่บอกให้รู้เลยละ รับบท เป็นมหาดเล็ก ถึงมียศมาเกย ก็ไม่เคยจะเก๊ก ผู้ใหญ่หรือเด็กคบได้ ฉันชื่อทองหล่อรูปร่างพอหรูหรา ทหารของฟ้า คำราม กษัตริย์ของข้า นั้นบ้าสงครามชอบเหยียบชอบย่ำอวดใหญ่ นึกแปลกใจ สงสัยเจ้า จะมาขึ้นเฝ้าเราเมื่อไร ไปขึ้นเฝ้าองค์ฟ้าคำรามองค์ฟ้าคำรามหำเบลอ
กูมาแล้ว
มาแล้วเหลอองค์บักหำคำรามฟ้า
เฮ้ยโอ้โห มึงลิเกนักร้องจริงๆเนาะ
ขยันร้องไปอะค่ะเสียงดังๆอย่างนี้เดี๋ยวเราจะร้องจนพวกเขาเต้นกันไม่รู้เรื่องเชียวละ
ไม่ ไอ้มา